การประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น การถกเถียงเรื่องพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมจะเข้มข้นมากกว่านี้ ตอนนี้ทุกฝ่ายทุกส่วนแค่รอดูท่าทีซึ่งกันและกันแค่นั้นเองพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขมาตรา 112 รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคบางส่วนโดนคดีมาตรา 112 มีจำนวนมากพอสมควรนั้นคงไม่ยอมที่จะให้ พรรคการเมืองอื่นถอดมาตรา 112 ออกจากพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอย่างแน่นอนครับพี่น้อง ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาล ก็ อยากจะหาเสียงกับกลุ่มก้อนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องมาตรา 112 โดยตรง ก็จะพยายามใช้เล่ห์กล